เดินเล่นเขื่อนเจ้าพระยานะครับ โดยวันนี้นำทีมโดยครูพี่แนนมานพแนวกลางนั่นเองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็จะมีเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ
ที่กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ค่ะ กระทรวงการท่องเที่ยวเสริมให้ออกกำลังกายและเล่นกีฬาจนเป็นวิถีชีวิต สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยนาท จึงได้จัดทำโครงการยกระดับและบริการแผนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติออกกำลังกายเล่นกีฬาและงานการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เป็นการปลูกค่านิยมกีฬาในประชาชนทุกกลุ่ม เพื่อดึงดูดความสนใจจากประชาชนให้สามารถออกกำลังกายได้ทุกสถานที่ และเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้เกิดการหมุนเวียนภายในจังหวัด เพิ่ม เพิ่มความ เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจที่หรรษาพาเต้นเดินเล่นเขื่อนเจ้าพระยา
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ เดี๋ยวเปิดเลยแล้วกันเนาะ เพราะทีมงานข้างล่างรู้สึกดูคึกคักมาก ขออย่างเดียวเมื่อกี้เดินเข้ามา ยังไม่เห็นรถพยาบาล อ๋อมีเหรอมีใช่ไหมอ๋อมี อย่าสนุกจนลืม เพราะว่าเดี๋ยวเก็บแรงไว้นี่ครึ่งหนึ่งเดี๋ยว ใส่สี่ทุ่มเนาะใช่ไหมสี่ทุ่มมีลำไยอีก นะครับสี่ทุ่มมีลำไยอีกเต้นยาวๆไปเลย นะครับ ก็ขอขอบคุณทางชลประทานนะครับ ที่ได้กรุณาให้ใช้สถานที่จัดกิจกรรมนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราก็ได้จัดกิจกรรม ที่เห็น
Lightning bar. In the lightning bar. Oh, some my ripple wine. I wanna have my good time fun. Have my good time fun.
ง่ายมากกับการออกกำลังกายกับผมนะคะก็คือเต้นยังไงก็ได้ให้มีความสุขขอเช็คก่อนเต้นผิดเต้นแค่สนุกไปกับผมก็พอแล้วนะคะและกิจกรรมในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะแล้วก็ท่านรองด้วยรวมถึง แล้วก็ขอแนะนำตัวเองก่อนอีกหนึ่งครั้งนะคะคุณแอนอาจารย์ค่ะ เยอะ ไอเดียเต้นก็สนุกสนุกแล้วสนุกแล้วนะคะน่าน่าจะรู้จักไม่ใช่แค่นิสัยแล้วปลดปล่อยนะคะทุกคน ไม่เคยเต้นใช่ไหมคะ ไม่ต้องสนใจนะอย่างที่บอกเต้นได้เลยนะคะพี่คะสัญญาเป็นหกเลยยกมือขึ้นมา วันนี้ภาพที่สวยมากแสงสวยมากยกมือขึ้นมาย่อไว้ย่อไว้สวยงามมากค่ะ ขอเสียงดังๆว่าเฮ้ เฮ้ เฮ้ เฮ้ไปโอฮะโอฮะโอค่ะ ขอมือยกขึ้นหนึ่งสองสามยกมือขึ้นมาสูงๆเลยออกเสียงพร้อมกันว่าเฮ้ค่ะ หนึ่งทุกคนรำสวยมาก แสดงว่าแก้บนบ่อยนะคะ วันนี้เราจะจะแก้บนเดี๋ยวจะพาไปแก้ล่างด้วยนะคะเอวอยู่นะ เออเอวใช้งานนะคะ เชิบเชิบช่วยผมร้องท่อนนี้โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ ขอมาไปที่ด้านข้างนะคะเลยท่านมาที่ด้านหน้าอยู่นะคะแค่หูมาไม่ค่อยดีค่ะดังๆยก ฮึบ ฮึบ ยกมือซ้าย โบกมือออกเสียงพร้อมกันว่าเฮ้ดังเฮ้เสียงมา ดังๆเลยเฮ้เสียงมาแม่ หูด้านหลังเสียงมาค่ะ พลังหน่อยเร็ว ไหนวัยรุ่นต้องแรงกว่านี้นะ ยังไง เฮ้กระโดดได้กระโดดเลยเฮ้ เยอะไป เยอะไป ยอมไปมือมา ทุกคนยกมือขวาขึ้นมาพร้อมกันกระโดดเลยโอเค เฮ้เฮ้ เวียงมือ ตามนั้นนะ กระโดดสูงๆมาเฮ้ เฮ้ เวียงมือ ต่อไปหมุนมือพร้อมกันหมุนมือด้านบนมาต้องสนใจใครจะเต้นยังไงไม่รู้สนใจฉันเต้นของฉันอย่างนี้แหละนะคะ เฮ้ ยกมือมา ยังไง หมุนมือพร้อมกันกระโดดส่งเสียงเอ๊นะคะทุกคนเราต้องยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนเมื่อกี้เรียกว่าการวอร์มการวอร์มคือทำให้อุณหภูมิของเรานั้นอุ่นขึ้นอ่าตอนนี้เราอุ่นขึ้นหรือยังคะ โอ้บอกว่ายิ่งกว่าอุ่นอีกตอนนี้นะคะเหงื่อนี่ ช่วยกันร้องค่ะ ยกขึ้นมาหนึ่งนิ้วมา เปลี่ยนข้างเลย เปลี่ยนข้าง เอวมา เปลี่ยนข้างมา ยกมือขึ้นมาเด้อ เปลี่ยนข้างมา เห็นหรอ เอวไปค่ะ ขอดูเอวก้มลง ขึ้น ขอโทษหน่อย อุ้ยจริตสีน่ารักมากขอโทษ <laughs> อ่ะทวงพร้อมกัน ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว เปลี่ยนข้างอ่ะซ้ายซ้ายซ้ายโดดแรงขวาขวาขวาเฮ้ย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  อย่าไปเดินเดินและถอยถอยถอยไปเดินเดินเดินและ ทุกคนจับแฮนด์มอเตอร์ไซค์ไว้ไอ้กับมอเตอร์ไซค์แล้วพี่จะพาคอมเฮ้ ยกไปขวาซ้ายอาบิด ของมา โยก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 หัวใจ สตาร์ทเครื่องขวาขวาขวาอ่ะซ้ายซ้ายซ้ายขอแรงขวาขวาขวาแรงแรงฮะ ใส่อารมณ์นิดนึงค่ะ มันไม่ค่อยติดแล้วรถมันเก่าแล้วนะคะถอยหลังเลย เดินหน้ามามีความแบบกวนๆนะคะพอเต้นเสร็จแล้วได้รองเท้ากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละนั่นแหละ จับมือมาแฮนด์ค่ะโยกขวาค่ะซ้ายค่ะขวามาเอียงตัวโยกเลย แหกโค้งนิดนึง ระวังหน้ามืดนะคะ อย่าไปค่ะปลดปล่อยเด้อ ขอเสียงคนรักตัวเองหน่อยจ้า น่ารัก ใช้เอวด้วย ผมชอบชอบนะหลายๆท่านที่ไม่เคยเต้นแล้วเวลาใช้เอวจะมีความแบบ เดินหน้าขึ้นมาหาผมยกตัว ตามนั้นแหละ น่ารักของง่ายๆถูกสเต็ปตบมือหนึ่งครั้ง เดินไปทางขวาตบมือ
ใครมารู้เรื่องของ
แต่ที่หน้าอกยกเลย
เตรียมตัวยอมกินน้ำตาเขา
มือดันเลยค่ะเท้าขวาและซ้ายห้าหกขอแรง
มาทักมาได้ได้งานฉัน
ๆยกมือขึ้น
บอกกันวันนี้
นะคะเพื่อหยุดดูแคลอรี่ของเรานะคะในการทำกิจกรรมนะคะว่าเราทำกิจกรรมนั้นไปแล้วนะคะเราใช้แคลอรี่ไปเท่าไหร่นั่นเองค่ะอย่าลืมกดกันนะคะ
หลังหลังจากจบกิจกรรมทุกครั้งนะครับ
ครับ
ก็ กดหยุดซะนะครับ เราจะได้รู้ว่าแคลอรี่เราเผาผลาญไปเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ถ่ายรูปกับครูพี่แนนเลยครับ
ใช่แล้ว
ขอเสียงคนโสดหน่อยครับ
แหมมีแอบมีแอบขอเสียงสักนิดนึงเบาๆนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบ